ที่บ้านก็จะมีต้นยอด้วยค่ะร่วงมาเยอะเลยนะคะเดี๋ยวน้องมดจะเก็บเอาไปให้น้องไก่ได้กินกันค่ะนี่เจ้าปลาทูนะคะมานั่งเฝ้าน้องไก่ไม่ไปไหนเลยค่ะหางกระดิกไปกระดิกมานะคะเจ้าปลาทูไม่ใช่แมวน้องมดนะคะ
ค่ะ คะ
แต่ว่าชอบมาเล่นกับน้องมดทุกวันเลยค่ะ และเจ้าของตัวจริงเขานะคะ นั่นก็คือน้องเจนี่เองเป็นหลานที่บ้านค่ะ
ค่ะ
เป็นทาสแมวตัวจริงเลยนะคะ และวันนี้น้องมดก็มีขนุนอบกรอบมาให้กินด้วยค่ะขนุนอบกรอบร้านนี้น้องมดสั่งมากินประจำเลยนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือร้านขนุนขนุนขนุนชิ้นใหญ่มากเดี๋ยวมาฟังเสียงกรอบๆกันดูนะคะ
ค่ะ อืม อืม
กรอบมากๆเลยค่ะ ขนุนพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ประเสริฐนะคะ หวานน้อยอร่อยมาก คนที่ไม่ชอบกินหวานแล้วก็กลัวอ้วนนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถกินได้ค่ะ เดี๋ยวน้องมดจะไปแบ่งให้กับลุงป้าด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
กรอบหวานมันค่ะ คนที่จัดฟันก็สามารถทานได้ห่อใหญ่มากกินกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ
ใช่
เวลานั่งดูหนังนะคะ ก็กินเพลินๆไปเลยค่ะ เอาให้พี่เอกเสร็จนะคะ
ค่ะ
ก็เอามาให้ป้าจันต่อเลยค่ะ ป้าจันบอกว่ากรอบมากเลยนะคะ แล้วก็มาให้ลุงวันกันลุงป้านาอานะคะ
ต่อ
ก็สามารถทานได้ค่ะ เพราะว่ากรอบมาก น้องมดกับน้องเจก็คือกินกันใหญ่เลยค่ะ
มาก
อร่อยน้องเจบอกว่าถุงนี้ที่เหลือนะคะ
นะคะ
ขอกินหมดเลยค่ะ